ในคลิปนี้นะครับผมจะมาหมุนกงล้อมหาสนุกกันอีกแล้ว แต่ในครั้งนี้เราจะมาสุ่มผลปีศาจกัน ซึ่งระหว่างผมกับคุณฟ้าใครจะชนะกันไปในรอบนี้ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็คือสุเกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับผมนั้นก็เข้าอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้ เรามากันในวงล้อมหาสนุกกับคุณฟ้าอีกแล้ว เย่
เย้
เย่ฮูกลับมาอีกแล้ว
เย้วู้ฮู้
นะครับผมนั้นก็แน่นอนนะครับผมนะหลายคนก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมว่ากงล้อเล่นยังไงนะก็คือเราจะเล่นกันทั้งหมด ห้า รอบนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชนะครบสามรอบก่อนฝ่ายนั้นก็เป็นผู้ชนะไปนั่นเองนะครับในกติกาง่ายๆนะซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาในธีมของ One Piece นั่นเอง
เย
เออผลปี้ศาจนะครับจะมาสุ่มผลกันดีกว่านะมาคุณจะขุดทำไมเนี่ยเอาไปเก็บไว้ที่เดิม จะทำอะไรเข้าของได้ไหมเอออ่ะโอเคคุณพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ไม่พอวันพีชยังไม่ได้ดูเลย
โอ้ อยากงั้นเดี๋ยว
ต้องไปดูวันพีชกัน
โอเคงั้นไปนั่งดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่บ๊ายบาย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดือนหน้าเกมนี้ค่อยลง
ไม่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 น่าใช่เดือนหน้าปีหน้าหรือสามสี่ปีก็ได้ลงนะอ่ะโอเคถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มจากราวแรกเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคป่ะนะมามาเริ่มราวแรกเลยดีกว่านะครับครั้งที่แล้วเนี่ยใครเอ่อใครชนะนะคุณปะ
จำไม่ได้
คุณน่าจะชนะไอ้ที่มาฮีโร่อะมาฮีโร่ใครชนะ
ตังดิตังมึงอะ
เอาผมชนะเหรอเอาแล้วผมชนะงั้นคุณก่อนแล้วกันอ่ะโอเครอบนี้คุณเป็นคนยิงก่อนนะมาให้เลือกกันเลยเลือกกันเลยเอาสี
เออ
Okay.
อะไรสีอะไร
ดี ที เอ็น ทีก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เอาสีอะไรสี
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองโอเคสีเหลืองนะนะมาเรามาดูกันดีกว่านะว่าสีเหลืองเนี่ยคุณฟ้าจะสุ่มได้ตัวอะไรหนึ่งสองสามปึ๊บ
สองสามฟึบ
เฮ้ยบูมูบูมูอ่ารู้ไหมเนี่ยมันคืออะไร
มันคืออะไรวะ
มันคือระเบิดนะเออผลระเบิดใช่ไหม
<laughs> เอาคุโกะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่น่าใช่นะโอเคเมื่อกี้เอาผมก่อนตามผมก่อนผมเอาเอาแดงแล้วกันสีแดงแรงฤทธิ์นะโอเคสีแดงแรงฤทธิ์โอเคเอาแดงมาก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวดูสิว่าแดงจะได้ผลอะไรถ้าพร้อมแล้วก็หนึ่งสอง
Okay.
สองสาม
สาม ปึ๊บเฮ้ยกบูกบูอ่า
โอโมโกโน
เอาล่ะเป็นไงเป็นลูฟี่คุงนะฮะบอกเลยนะยืดเลยยืดนะยืดเหมือนแฟนเช่าเลย
แย่ละ จื้อ
อ่าไม่ใช่อ่าโอเคมานะถ้าเกิดได้แล้วก็มากินเลยดีกว่าอ่ากิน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 นี่เอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยอุ้ยมีมือนิดนึงได้มือนิดนึงได้
โอ้ยมึนมึนมากมึนมาก
โอเคจากนั้นนะฮะก็ใส่ ability เข้ามานะนี่ใส่มาหมดเลยใส่มาหมดไปถึงลาก ability มาลากลงมาซึ่งเจ้า mod นี้จริงๆเราก็เคยเล่นไปแล้วนะครับในไอ้ร้อยวันนะร้อยวันรวมอนิเมะใช่ไหมเออถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูได้เลยจ้ะโอเคมาคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วนะครับแต่ก็ว่าพร้อมแล้วแล้วก็สามสองหนึ่งเลยกันเลยคือจะนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ยังไงตัวนี้เออเอออุ้ยโอ้โหระเบิดนี่ผมพองตัวก่อนมาพองตัวอู้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
โอ้ยเดี๋ยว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 ให้ให้ลูฟี่ผมได้ใช้ก่อนโอเคมานี่กระโดดจุกจุกจุกก็นี่มาจุกจุกนี่มัดหนึ่งมัดไปมัดหนึ่งมัดไปมัดหนึ่งมัดไปโอ้โหตัวเล็กตัวเล็กโอ้ยยืดยืดช่วยผมยืดคุณเห็นผมยืดป่ะยืด
นี่ไง นี่ไง
ยืดโอ้ย
นี่ไง
อะไรอ่ะโอ้ตัวระเบิดโกงอ่ะโอ้ยยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเนี่ยแม่งกดท่าไม่ทันนะนี่ยืดยืดอะเป็นแม่นาคนะยืด
ซ่อมแบบซ่อมแบบซ่อมแบบ
ตัวแบบก่อนโอ้โหแบบระเบิดอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยจะได้โอ้ยพลาแรกไม่ทันทำอะไรเลยก็แพ้แล้วนะเออเอาเถอะนะมันอาจจะแพ้ทางระยะประชิดไงเออ
เหี้ยวะ
Okay.
นะไปเดี๋ยวเราไปดูราวที่สองกันเลยดีกว่า
อ๋อ
อ่ะโอเคไปนะมาต่อกันในราวที่สองเลยดีกว่าครับผมนะมารอบนี้ผมขอยิงก่อนแล้วกันนะเออเมื่อกี้ไม่ไม่ทันในเลยอ่ะงั้นเอาสีเหลืองแล้วกันอ่าเมื่อกี้แดงแล้วขอเหลืองแล้วกันนะไหนเดี๋ยวเอาเอาเหลืองเหลืองไปแล้วดีกว่าซ้ำ
อ่ะยิงก่อนเลย
เอา เอาสีส้มแล้วกันเอาสีส้มสีส้มสีส้มโอเคมาสีส้มมาดูดิจะได้ผลอะไรนะดูสีส้ม
ไปแล้ว ผลไม้
จะได้ผล เอออันนั้นก็ถูกนะโอเคเปิดหนึ่งสองสามปึ๊บ
เริ่ม
อุ้ยเมลาเมลานะอ่าเมลาเมลา
เวลาเวลาตัวอะไรวะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูทีเดียวอ่ะอ่ะคุณก่อนดีกว่าคุณก่อนดีกว่า
<laughs> อ่าเมื่อกี้สีอะไรสีเหลืองสีเขียวดิ
อ่าสีเขียวโอเคเดี๋ยว
ปึ๊บ
Okay.
ดูทีว่าสีเขียวจะได้ผลอะไรนะมาถ้าพร้อมแล้วก็
จะเปิดไม่ได้
ใจเย็น <laughs> จะแช่งเปิดทำไมล่ะหนึ่งสอง
สองสาม
สาม ปึ๊บ
ปึ๊บ
โอ้โห
โอเปโอเป
มาเป็นหัวใจเลยทีเดียวเชียวนะเออเอาดี
ปานปานความรักแน่นอน
ปานความรัก ไม่ใช่นะอันนั้นน่าจะเป็นมาซิรินะอ่ะโอเคมาให้กินเลยดีกว่าโอเคดูดีกว่านะว่า ability มีอะไรบ้างนะโอเคโอ้เป็น ability ไฟนั่นเองนะ
เยอะมากเลยอะไรเนี่ย
เออคุณต้องเลือกนะฮะต้องเลือกมาได้แค่เก้าช่องเท่านั้นนะแต่ผมรู้สึกว่าดู ability ไฟแล้วแบบอืมแบบมันจะไหม้ป่าวะ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรสังเวียนเราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทุกครั้งอยู่แล้วเนอะเออเราไม่เราไม่กลัวนะโอเคฮะมาพร้อมแล้วคุณพร้อมยัง
อ๋อเรียกท่านเรียกท่าน
อ๋อมีการเลือกด้วยโอ้โหไม่ต้องเลือกนานอ่ะเลือกนานนานเดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่รออยู่อย่าช้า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 ช้าอ่ะโอเคนะมาพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วใช่ไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มกันเลยโอเคตอนนี้มาไม่รู้อุ้ยนี่โอ้โหอุ้ยกลางอาณาเขตเหรอเดี๋ยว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 
นี่ นี่ไง อะไรนะเขตไม่รู้
กลางอาณาเขตเหรอกลางอาณาเขตเหรอมาดิมาดิกลางอาณาเขตนี้ไม่ไม่ไปมอดไหมจะมอดไหมมอดไหมไปซักแก๊สเออเอา
นี่แกมมา นี่แกมมา แกมมา เออ
โอ้ easy เกินเฮ้ยแต่เท่ว่ะมันเป็นการการอาณาเขตที่เท่มากเลยอะใช่ป่ะ
รูมไงตัวรูมไง
เออดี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 โคตรเจ๋งนะครับแต่คำถามคือผมผมจะเอาไฟออกยังไงเนี่ยอ่าโอเคออกก่อนออกก่อน
ชื่ออะไรไม่รู้
ไม่หมดแล้ว
แย่แย่
ไม่ต้องซ่อมแล้วมั้งไม่ต้องซ่อมละเนี่ยเอาเอาเอาไม้ออกให้หมดเลยมาเออ เอาอย่าเป็นล็อกไปเลยนะฮะเอ้ยไม่ให้มันเออให้มันเหลือ obsidian ไปนะมันจะได้สะดวกต่อการเล่นหน่อยนะอ่ะโอเค
แล้วลงไปแตะกันในน้ำไหม
โอ้เดี๋ยวได้เหรออ่ะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในรอบที่สามดีกว่าครับผม อ่ะโอเคมาต่อกันในรอบที่สามดีกว่าครับผมเออตอนนี้คะแนนหนึ่งหนึ่งแล้วนะฮะมาตาคุณก่อนดีกว่าตอนนี้เอ้ยเออตาคุณฟ้าเลือกอะรอบนี้
โอเคเมื่อกี้สีอะไร อ่าสีขาวสีขาว
อ๋อ เอ
Okay.
อสีขาวโอเคสีขาวอยู่ไหนอ๋อสีขาวอยู่นี่นะโอเคมาดูกันดีกว่านะว่าสีขาวจะได้ตัวอะไรพร้อมแล้วแล้วก็ปึ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่ มันน่าจะเป็นอ่า อะไรสักอย่างเดี๋ยวไม่ไม่ได้ใช้คิดว่า
ต้นคริสต์มาส
ผมก็จำไม่ได้ละเออชื่อผลมันเยอะเกินนะมันไม่คุณสีขาวงั้นผมฟ้าบ้างกันคุณขาวผมฟ้านะโอเคมาดูกันก่อนนะ
สีประจำช่องว่ะ
เออสีประจำช่องอะมาไม่เปิดมาว่าปลามาลีปรากฏว่าเป็นปลาน้ำแข็งอันนี้ไม่เอานะโอเคพร้อมหนึ่งต้มปึ๊บ
ปามารีก็เป็นสีฟ้าเลย ฮึบ
เฮ้ยผลแสงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ปิกาจู <laughs> เอาไม่ใช่
พี่แกพี่แกผลแสงนะโอเคใช่ผมจะไม่ผิดใช่ไหมใช่แหละนะเออใช่แหละนะฮะโอเคไปไปเรื่อง ability เลยดีกว่านี้นี่ไงใช่มันนี่ light shift light dash โอ้โหเยอะมาก
โอ้ยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย
คือถ้าเกิดว่ามีเวลามากกว่านี้เนี่ยก็อยากจะแบบว่าลองเล่นดูทุกท่านะแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครให้ผมทำรีวิว mod นี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูด้วยกันนะถ้ามีโอกาสก็อ่าอาจจะเล่นให้ดูนะจ๊ะอ่ะโอเคมาอ่ะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงใส่ท่าอยู่ท่าท่าเยอะท่าเยอะ
อันนี้เงี้ยเอาขอลองก่อนมี dash ด้วยมี dash นี่โอ้โห โคตรเดี๋ยวนี้มี dash มี dash มี dash dash นี่แหละ นี่แหละอุ้ยโอ้โหมี dash โอ้โหแม่งพุ่งทีแม่งไปนู่นเลยท่าหนึ่งอันตรายมากนะท่าหนึ่งอันตรายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท่าหนึ่งอันตราย อ่าท่าสามปึ๊บโอ้โห โอ้โหนี่เปิดร่างทองนี่โอ้โหปลดล็อก skin ทองปลดล็อก
มาพร้อมแล้ว อุ้ย ตัวอะไร
skin ทองอ่ะโอเคพร้อมยังพร้อมนะเดี๋ยวพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งเริ่มเลยโอเคตอนนี้มา
อ่าพร้อม action
นี่อุ้ยอุ้ยมาปลดล็อก
นี่ไง
skin ทองปลดล็อก skin ทอง
นี่ไง
เอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่เข้าอ่ะเฮ้ย
เออ
เกินไป โอ้โหโอ้โหมอดไหมมอดไหมโอ้มอดไหมโอ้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  เจ็บไหมเนี่ยเจ็บเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยเหรอ เฮ้ยเกินไปเออเออมามามาโดนไปบ้างโดนไปบ้างโดนไปบ้างกดแม่งหมดแล้วกดแม่งทุกท่าแล้วตอนนี้จังหวะนี้มามาโอ้โหมีดาบด้วยมีดาบด้วยเอ้ามันตีไม่เข้าอ่ะโอ้โห
นี่ไงฟันดาบฟันดาบ
อะไรวะเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยโอ้ผลนี่โกงอ่ะท่านผู้ชมมายิงไม่เข้าเลยอ่ะ
เออตายานแข็งไง
แม่โหดโอ้ยเดี๋ยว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 แล้วทำไมทำไมพวกเราเราแหว่งวะ เอออ่ะโอเคไม่เป็นไรไป
ไม่เป็นไรเรียนสองสีมาดีเรียนสองสี
เออไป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 เจอกันรอบต่อไปเลยดีกว่า อ่ะโอเคนะมาต่อกันในราวที่ สี่แล้วใช่ไหม
ใช่
สี่สี่โอเคก็เวลาสี่แล้วนะก็ตอนนี้เหลืออยู่สองสีนะระหว่างสีชมพูกับสีม่วงนะฮะโอเคเอาคุณเอาผมเลือกก่อนดีกว่าเอ่อสีม่วงแล้วเอ้ยสีชมพูแล้วกันโอเคสีชมพูแล้วกันนะฮะอ่ามาดูดีกว่านะผมแบบเละเละมากวันนี้
<laughs> เละมาก
นะ โอเคดูกันดีกว่าว่าสีชมพูจะได้ผลอะไรหนึ่งสองสามปึ๊บ
ปึ๊บ
เฮ้ยโอ้โหผลอะไรไม่รู้เลยแต่มันมันเหมือนกับชั่งกิโลกิโลกิโลนะฮะโอเค
ไม่รู้จัก เป็นออกดิ
อ่าก็สุดท้ายนะคุณเหลือสุดท้ายแล้วก็สีม่วงนี่นะฮะดูดีกว่าว่าสีม่วงจะได้ผลอะไรสีม่วงสีม่วงถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยปึ๊บ
ปึ๊บโกโลโกโล
เฮ้ย น่าเป็นผลแสงป่ะเอ้ยผลสายฟ้าป่ะ
ผลอะไรวะ สายฟ้าแน่นอนนั่นรูปแบบเนี้ยปิกาจู
ปลาสนีไงเป็นปลาสนีนะครับผมอ่ะโอเคมามากินเลยดีกว่าไม่งั้นเสียเวลากินเลยกินเลยโอเคกินเลยกินเลยอุ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมของผมมีอยู่สามท่าเองวะเนี่ยโอ้ my god คุณมันเป็นปลาสลีใช่ไหมไอ้ปลาสลีว่าโอ้โหดู
ดีใช่ใช่
สามท่าเราจะช่วยอะไรบ้างวะเนี่ยขออ่านก่อนนะอ่านกันเลยอ่าปึ๊บปึ๊บเอออาจจะแรงอาจจะแรงนี่โอเคมาพร้อมยังพร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้ว
สามท่าอาจจะแรงก็ได้ แล้วท่าเยอะท่าเยอะท่าเยอะ
โอ้โหท่าเยอะด้วยแหม่งไงผมมีสามท่าเอาไปสู้เนี่ย อ่ะโอเคมามาตอนนี้สกอร์คุณฟ้าชนะไปกี่ตาแล้ววะสองแล้วใช่ไหมผมชนะสองเออคุณฟ้าชนะสองผมหนึ่งนะแต่ก่อนเรานี้ก็เราตัดสินนะจ๊ะโอเคพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วแล้วก็สามสองหนึ่งเริ่มเลยโอเคตอนนี้มาแล้วครับนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บอึ๊บนี่นี่มาไม่โดนไม่โดนอุ้ยทำไมผมเจ็บผมเจ็บเหรอเจ็บนี่โดนไปโดนไปจังหวะนี้มามามาโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาดิเออเอาให้ตายนะรอบนี้ต้องตายเท่านั้นนะอู้โห
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เก่งเลยโธ
เกินว่ะ
่ไม่เก่งเลย
อุ้ยทำไมมันอลังการจังวะ
ไม่เก่งเลย
เฮ้ยแม่งหมดนี้น่ากลัวมากเลยท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มีมีเด็กโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปก่อนไปแล้วไปเร็วไปเร็วไหนๆคุณคุณยืนนิ่งๆคุณยืนนิ่งๆขอขอลองหน่อยขอลองหน่อย
โอ้ เออ
นี่นี่มานี่นี่แล้วก็ก็ทุบ เอา นี่ก็แค่เข้าไปใกล้ๆก็คือโดนแล้วอะเออ อ่ะโอเคอ่ะแพ้ก็แพ้วะ โอเคนะก็เอาเป็นว่าคุณฟ้าก็ชนะไปในวงล้อสนุกรอบนี้เองครับผมเย่
เอ
เย่สุดยอดนะครับนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบที่ห้านี้เนี่ยผมจะเลือกผลไฟดีกว่าเออเอาไว้รอบนี้ก็คือแบบว่าให้เราเลือกผลที่แบบว่าเราอยากจะเล่นเองเลยนะแต่เมื่อกี้โอเคคุณฟ้าเลือกผลอะไรฮะ
ผลระเบิดผลระเบิด
เออผลระเบิดว่าโอเคมามาดีกว่านะมาดูดีกว่าว่า
แป๊บนึงใส่ท่าใส่ท่ายังไม่เสร็จ
โอ้ยผมยังไม่ได้ใส่เลยแป๊บนึงขอใส่ท่าก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะหยิบมาผิดผลโอ้ยรอแป๊บ อ่ะโอเคเอาใหม่นะเมื่อกี้คือแบบมันติดไงมากิโลกิโลมันก็แดงๆเหมือนกันนะเนอะเออก็นึกว่าแบบว่าเป็นผลเดียวกันนะโอเคมาเอามาเลยเอามาเอามาหมดนะฮะนี่ใส่มาใส่มาใส่อ่ะโอเคมาคุณพร้อมยัง
ปั๊บละ
เอ้ยพร้อมแล้วนะโอเคถ้าเกิดพร้อมเลยก็สามสองหนึ่งเลยกันเลยโอเครอบนี้นะศึกแห่งศักดิ์ศรีนี่ต่อยไปหนึ่งทีนี่เจ็บดีมาผลระบงระเบิดระเบิดอะผลระเบิดจะสู้อะไรผมได้ฮะเมื่อคุณเก่งอ่ะนี่หูกลางอาณาเขตหูกลางอาณาเขตกลางอาณาเขตเออกลางอาณาเขตเออมากลางอาณาเขตเออเออโอเคอุ้ยอุ้ยมีดาบด้วยมีดาบด้วยนี่นี่มีดาบมีดาบฟาดอ๋อดาบหมดโอ้ยอุ้ยระเบิดอู้เดี๋ยว
โอ้โอ้ โอ้
<laughs> โอ้โหที่คุณคุณระเบิดผลระเบิดนะดีไปไหนดีไปไหนมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวนี้เออมาเออ เรียบร้อยโอ้โหแต่อันนี้คือเอฟเฟกต์ของผลระเบิดเหรอวะเนี่ยใช่ไหมเมื่อกี้คุณกดท่าใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นไอ้ลูกอุกกาบาตที่ ไอ้ที่ตังชาร์จเมื่อกี้เหรอ
ไม่น่าจะมีนะ
แต่เป็นเซอร์ไวโวเหมือนแต่เป็นซีทีเหมือนที่นี่
มีป่าวะ เป็นไงขอลองก่อน ไม่น่าจะใช่นะไม่น่าใช่
ใช่เนี่ย
อ๋อเนี่ยนะโอ้โหปั้นโอ้โหโอ้โหปั้นปั้นแล้วก็ปั้นแล้วก็ยังไงอะ
เออปล่อยนี่ไงเห็นไหม
โอ้โห วิผลนี้โคตรโกงอะ
เนี่ยโกโจ
กด เออนะน่าเอาไปพากกดโจนะดูนี้ว่ากดโจจะไหวหรือเปล่านะก็อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับวันสุดท้ายรอบนี้สุดท้ายผมก็ยังแพ้อยู่ดีนะเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้นะก็อ่ะไปได้แต่ยอมยอมยอมใจแล้วก็ยอมอ่ะเอออ่ะโอเควันนะมาผู้แพ้ก็ถูกลงโทษนะครับวันนะไปคุณฟ้าลงมาเลยนะดูดีกว่าว่าอุปกรณ์ลงโทษรอบนี้จะเป็นอะไรนะเอ้ยเดี๋ยวย้อนยิงมึงรีเทนทีกันดีเออคุณยังไม่ได้เปิดห้องลับเลยใจะเย็นใจะเย็นนะอ่าผมผม
อ่า แต่เปิดแล้วนะ เราเนี่ยเปิดแล้วนะ
อ่าเปิดโดนระเบิดอ่าผมยิงให้ผมยิงให้อ่าอ่าผมยิงให้นะโอเคมาอะไรวะคนอะไรมันยิงเพื่อจะให้ลงโทษตัวเองวะโถเอ้ย
อ่า
โอเคมายืนมอบเลยอันนี้ยืนมอบแล้วนะอ่ะยืนยืนยืนมอบว่าทำอะไรไม่ได้นะผลโอ้ แล้วนี่คืออะไรแล้วคือคือผมใส่ผลไฟอยู่ด้วยนะไม่โดนลาวาเผาตายวะเออ อะไรวะเนี่ย
ตีเข้าไปอุ้ยตีตีแล้วโดนไฟด้วยตีตีแล้วโดนไฟด้วยโอ้ย
นี่โอ้โหแล้วแบบแล้วแต่นะตีโดนไฟมันโดนลาวาแล้วมันเจ็บปะ เฮ้ย
เอฟนี่ไงตาย
นี่ logic อะไรกันเนี่ยเออ
เนี่ยตายเลย
เออโอเคตายตายนะก็อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเปิดวงล้อสุ่มผลปีศาจในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างผมอ่าก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมไปสุ่มกองล้ออะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนนี้ผมก็จะไปเสียคุณฟ้าขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด
Okay.
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าสวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบายโอ้โหเละเทะหมดเลย
บายบาย